สวัสดีจ้าน้องจุ๊บจิ๊บครับ
สวัสดีจ้า
ครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาตามต่อแนวทางงวดของวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกครับของน้องจุ๊บจิ๊บครับ อ่าสลับในงวดที่ผ่านมาเนาะครับเลขของน้องจุ๊บจิ๊บครับในโค้งสุดท้ายครับน้องให้เลขมาสี่หนึ่งแปดครับ เลขออก หนึ่งสี่ครับถ้าตัดก็จะถูกอยู่เนาะครับก็คือน้องเลขน้องก็เข้าตรงๆเลยครับท่านผู้ชมครับ อ่าในงวดในงวดนี้ครับน้องก็บอกว่าน้องฝันแล้วในเมื่อคืนบอกครับจุ๊บจิ๊บ เมื่อคืนเนาะลูกเนาะ
ตอนฝันตอนกลางวันจ้ะ
อ๋อฝันตอนกลางวันอืมครับครับ ก็คือเพิ่งฝันเมื่อเช้านี่แม่นบ่ครับ
แม่ไปปลุกตัดเลยฝันหนู
อ๋อก็คือจุ๊บจิ๊บนี่ฝันที่แรกนี่ฝันยาวอยู่
ก็สิฝันยาวยาวให้แม่ไปปลุกก่อน
อ๋อคือแม่นุชไปปลุกก่อนก็เลยมันเลยความฝันมันเลยตัดไป
แม่น
แต่กับพ่อจำใจความได้อยู่แม่นบ่ลูกอืมครับครับแล้วไอ้เลขสี่หนึ่งแปดที่จุ๊บจิ๊บบอกว่าอ่าสิให้แม่ซื้อให้คือให้ตัดซื้อเนาะแม่นุชได้ซื้อให้นำบ่ลูก
แม่น ซื้ออยู่จ้ะ
อ๋อแม่ก็ถูกอยู่แม่นบ่
แม่น
อืมครับครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับจุ๊บจิ๊บนี่ครับน้องกับฝันแม่นมาหลายงวดแล้วครับ อ่าประมาณ ได้ประมาณเจ็ดงวดแล้วเนาะจุ๊บจิ๊บเนาะ
น่าสิแม่นจ้ะ
เจ็ดงวดแล้วครับของจุ๊บจิ๊บครับท่านผู้ชมทางในงวดนี้ถ้ามาอีกก็เป็นงวดที่แปดครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาฟังเบิ่งน้ำกันครับว่าน้องฝันว่าจังไดครับ อ่าจุ๊บจิ๊บเดี๋ยวให้จุ๊บจิ๊บเบ้าสู่อ่าลุงป้าฟังแน่เนาะลูกเนาะว่าจุ๊บจิ๊บฝันว่าจังไดลูก
หนูฝันว่าพ่อจะพาไปเฮ็ดงานจ้ะ
ครับครับ
ทีนี้ไปไปฮอดกรุงเทพแล้วมันสิมี ถนนแล้วถนนข้างเทิงอะค่ะ
ครับ
ลอยขึ้นไป ขี่รถไปพ่อก็ขี่รถไปแล้วทีนี้มันไปชนกับรถคนอื่นน่ะจ้ะ ตกลงมาข้างล่าง จ้ะ
อืมครับ
แล้วก็ ตายเลย
ครับ
จ้ะ หนูฝันสั้นสั้นส่ำนี้เพราะว่าแม่ บ่อันนี้ แม่มาปลุกก่อนหนูเลยตัดไปเลย
อืม
แต่ป้ายทะเบียนหนูจำได้แค่ว่าของเถ้าแก่พ่อหกสามแปด
อ๋อก็คือว่าจุ๊บจิ๊บนี่ฝันแค่สั้นๆฝันว่าตะของนี่
แม่นจ้ะ พ่อพาขึ้นไปเฮ็ดงานแม่น
อ่าไปเฮ็ดงานกับพ่อที่กรุงเทพ
แม่น
ครับก็คือในเรื่องจริงนี่พ่อก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
ครับครับแล้วเที่นี่พ่อพาขี่รถบ่
แม่นจ้ะขี่รถไป
ครับ พ่อพาพาขี่รถไปแล้วเที่นี่รถน่ะไปชนกับรถคันอื่น
แม่นจ้ะ
ครับแล้วทีนี้มันตกลง
จ้ะ
ตกลงตกลงไปในคลองบ่หรือว่าจังไดจุ๊บจิ๊บ
ตกลงถนนข้างล่างจ้ะ แบบมันสิมีถนนข้างเทิง
อ๋ออ๋ออ๋อก็คือว่าพากันขึ้นมอเตอร์เวย์
จ้ะ
ครับ พ่อพาขึ้นรถมอเตอร์เวย์ไป
จ้ะ
ขับรถขึ้นรถมอเตอร์เวย์ไปแล้วบังเอิญเกิดอุบัติเหตุแล้วรถนั้นมันตกลงมา
แม่นจ้ะ
อ๋อตกลงมาแล้วพ่อครับจุ๊บจิ๊บเป็นหยังบ่ในความฝัน
หนูบ่เป็นหยังหนูโดด โดดออกก่อนพ่อตีเป็น พ่อเป็นจ้ะ เพราะว่าพ่อโดดออกบ่ทัน
พ่อ พ่อตายบ่หรือว่าจังใด
จ้ะ
อ๋อก็คือพ่อเสียชีวิต
จ้ะ
อ๋อครับครับ แต่จุบจิบก็จำทะเบียนรถได้
แม่นจ้ะ
ก็คือ หกสามแปดคือตัวนี้เนาะ ครับครับที่น้องจำทะเบียนรถ รถคันนี้เป็นรถของผู้ใดนะจุบจิบ
ของเถ้าแก่จ้ะ
รถของเฒ่าแก่ อ๋อเฒ่าแก่ของพ่อ
แม่น
ที่จุบจิบเคยเคยไปประจำแม่นบ่
จ้ะ
อืมครับครับ จุบจิบ แล้วพ่อพ่ออายุเท่าใดมันมันมันสิเกี่ยวกับพ่อของจุบจิบเด้นี่คือ ลุงว่าพ่อ
ประมาณ
น่าน่าว่าเพราะว่า พ่อเกิดอุบัติเหตุแล้วพ่อก็เสียชีวิตแม่นบ่แต่จุบจิบบ่เป็นหยังเนาะ
จ้ะ พ่ออายุหกสิบเอ็ดหกสิบสองมั้ง หนูก็บ่รู้
หกสิบเท่าใดก็ลองลองถามแม่เบิ่ง
แม่หก หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสาม หกสี่
หกสามอย่างหกสิบสี่
แม่นจ้ะ
พ่อ แม่แม่นุชครับไอ้ พ่อหารเกิดพศหยังครับ ศูนย์สามอ๋อก็อายุหกสิบสามปี หกสิบสามปีเนาะ
จ้ะ
ครับอืมพ่อก็อายุหกสิบสามปีครับเพราะว่าในความฝันนี่พ่อหารเพิ่นเสียชีวิตเนาะ
จ้ะ
ครับ แต่ภาพมันก็ตัดไปพอดีที่จุ๊บจิ๊บเว้าสู่ฟังเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม
ถ้าภาพบ่ตัดมันน่าสิฝันยาวกว่านี้ เพราะว่าแม่ไปปลุกก่อนจ้ะ
อืมแม่ไปปลูกก่อน ครับคุณครับคุณแม่นุชครับไปปลูกก่อน <laughs> อุตส่าห์กำลังฝันดีๆแม่นบ่
จ้ะ
อืม
กำลังฝันม่วนม่วนซื่อ
<laughs> ครับ แล้วไอ้จุ๊บจิ๊บว่าฝันนี่ ถ้าฝันร้ายกลายเป็นดีเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
อืมหนูไอ้ไอ้เพราะว่าลุงก็เคยเอ่อน้าก็เคยบอกจุ๊บจิ๊บอยู่เนาะเวลาถ้าฝันเห็นอ่าญาติพี่น้องหรือพ่อแม่เฮาเสียชีวิตเกิดอุบัติเหตุอีหยังนี่ มันสิเฮ็ดให้เขาอายุยืน ก็คือเป็นความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ ที่ผู้เฒ่าผู้แก่บอกมาเนาะ
จ้ะ
ครับครับรอบนี้ก็จุ๊บจิ๊บกับฝันแค่สั้นๆครับท่านผู้ชมครับสำหรับตัวเลขน้องจุ๊บจิ๊บวาซิตีใส่ทะเบียนรถครับรถนี่เป็นรถรถยนต์เนาะ
จ้ะ
ที่พากันขี่ไปในความฝันนี่ไปกับพ่อสองคนแม่นบ่ลูก
จ้ะ
อืมคือพ่อมาหาไป
จ้ะ
อืมแต่ปัจจุบันนี่พ่อก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับก็คือพ่อหารครับท่านผู้ชม อ่าเวลาเมนุษย์ว่าเวลาฝันเห็นพ่อหารยามใดเลขมักออก ห้าศูนย์บ่ครับ ห้าศูนย์ครับท่านผู้ชมครับ อ่าอันนี้ก็คือ สำหรับตัวเลขของน้องจุ๊บจิ๊บนะคือหกสามแปดครับท่านผู้ชมแต่ตัวผมเนาะครับผมตีเพิ่มเติมให้ก็คือน่าสิเป็นเลขห้าศูนย์เพราะว่าคุณแม่นุชกับเวลาฝัน อ่าเวลาฝันเห็นพ่อหารยามใดเลขมักออกห้าศูนย์ครับสำหรับคุณแม่นุชวาเนาะครับ คุณพ่อหารเนี่ยเกิดพศสองพัน ห้าร้อยสาม ครับท่านผู้ชม อายุก็ หกสิบสาม ปีครับ ท่านผู้ชมครับอ่าพ่อเกิดพศอย่างก็แม่เกิดวันที่เท่าไหร่นะครับ
วันที่หนึ่ง
พ่อพ่อหานเกิดวันที่หนึ่งบ่ลูก
หนึ่งอันนั้นหนึ่งมกรา กันยาหรือมกรา หนึ่งกันยา
หนึ่งกันยาสองห้าศูนย์สามเนาะ
จ้ะ
อืมครับเพราะว่าพ่อเนี่ยเสียชีวิตครับว่ารถมันตกลงมาจาก
แต่หนูนั่ง
มอเตอร์เวย์
หลังรถกระบะหนูเลยไปกลิ้งออกไป
อ๋อก็คือในความฝันนี่จุ๊บจิ๊บนั่งข้างหลังพ่อเป็นคนขับรถ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
อ๋อพ่อก็เลย พ่อก็เลยเสียชีวิตแต่จุ๊บจิ๊บนี่กระเด็นกระเด็นไป
จ้ะ แม่นจ้ะ
ไปยืนอยู่ซื่อๆ
จ้า หนูก็ยืนเบิ่งพ่ออยู่ข้างล่างก็ไห้อยู่ข้างเทิงล่ะจ้ะ
อ๋อครับครับ อืม ก็น่าสิเกี่ยวกับอายุคุณพ่อหานอยู่ครับท่านผู้ชมครับ
โดนโดนหนูฝันเห็นพ่อเทื่อ
อ๋อโดนโดนฟันฝันเห็น
แม่น แม่นจ้ะ
อืมครับครับก็โอเคเนาะลูกเนาะก็มีประมาณนี้ครับครับท่านผู้ชมครับอ่าสรุปแล้วก็คือว่าน้องจุ๊บจิ๊บเนี่ยฝันว่าไปทำงานกรุงเทพกับพ่อครับพ่อมารับครับขับรถยนต์ทะเบียนหกสามแปดมารับครับแล้วก็พากันขึ้นมอเตอร์เวย์ครับแล้วเกิดอุบัติเหตุรถตกมอเตอร์เวย์ลงมาครับอ่าคุณพ่อหานก็เสียชีวิตครับน้องจุ๊บจิ๊บก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นทะเบียนรถครับแล้วก็ตัวเลขเพิ่มเติมก็คือคุณพ่อหานเกิดพศสองพันห้าร้อยสามครับอายุหกสิบสามปีครับเกิดวันที่หนึ่งกันยายนเนาะครับ ตัวเลขก็น่าจะมีประมาณนี้ครับหรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ตีตัวเลขเก่งๆก็คอมเมนต์ช่วยน้องจุ๊บจิ๊บตีมาหน่อยครับเผื่อจะได้โชคได้ลาภด้วยกันครับเดี๋ยวสลับโค้งสุดท้ายของน้องจุ๊บจิ๊บครับเดี๋ยวผมก็จะมาตามต่อให้อีกใกล้ๆเลขออกเนาะน้องจุ๊บจิ๊บเนาะ
จ้ะ
ครับ ในงวดนี้ครับความฝันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับความฝันก็เป็นเพียงแนวทางครับ ผมเขยอีสานใต้ก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้เฮงๆรวยๆโชคดีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนทุกท่านครับน้องจุ๊บจิ๊บมีอหย่างสิเว้าบอกลุงป้าน้าอาบ่ลูก
จ้า ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า เข้าหน้าหนาวแล้วก็ซื้อเสื้อกันหนาวใส่นำเด้อจ้า
ครับสาธุนะลูกเนาะ
จ้า